พี่กินส้มแล้วทิ้งเปลือกไว้แบบเนี้ยลินเหนื่อยที่จะเก็บแล้วนะ
แล้วทำไมอ่ะ มีปัญหาเหรอ
แล้วดูข้าวสินั่นอ่ะ พี่กินทิ้งกินขว้างไม่เคยรู้จักประหยัดเลยอ่ะ
แล้วฉันต้องประหยัดทำไมอ่ะก็พ่อฉันรวยอ่ะนี่ คนอย่างฉันเนี่ยจะซื้อมากินกี่กระสอบก็ได้จะเททิ้งกี่ถังก็ได้แล้วส้มเนี่ยนะ ฉันจะซื้อมาเป็นเข่งเอามาปาใส่หน้าเธออย่างเดียวก็ได้ฉันไม่จำเป็นต้องกินด้วยเธอพูดแบบเนี้ยเธออยากจะเลิกกับฉันหรือไง ฉันถือว่าครั้งนี้เธอไม่ได้ตั้งใจนะ ถ้าฉันได้ยินเธอพูดคำนี้อีกทีแล้วก็ฉันเลิกกับเธอจริงๆด้วย ดูสิหน้าอย่างเธอเนี่ยจะหาสามีดีๆได้เท่าฉันหรือเปล่า <laughs> หล่อๆรวยๆมีเสน่ห์อย่างฉันเนี่ยมันหาไม่ได้ง่ายๆหรอกนะจ๊ะ ใครมา อะไรนะ เธอท้องเหรอ
ใช่ ฉันท้อง
แล้ว ท้องกับใครอ่ะ
เอ้า ฉันก็ท้องกับพี่นะสิ
จริงเหรอ
เออ ก็ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ย ฉันก็บริสุทธิ์มาตลอด ฉันไม่เคยมีอะไรกับใครเลยนะ นอกจากพี่อะ
สาบาน
สาบานก็ตายฟรีนะสิ
เอาความจริง
เออ ฉันยอมรับก็ได้ ฉันก็เคยมีแฟนมา2-3 คนนั่นแหละ แต่2-3 ปีหลังมาเนี่ย ฉันก็มีอะไรให้กับพี่แค่คนเดียว ถ้าฉันไม่ท้องกับพี่ จะให้ฉันไปท้องกับควายที่ไหนล่ะ
โมโอ้ย ฉันคือหนุ่มเจ้าเสน่ห์ไม่ใช่ควาย เออ ว่าแต่ แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงอะ ก็ในเมื่อ เมียฉันเขาก็ยืนหัวโดอยู่นั่นน่ะ เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันมีเมียแล้ว
เอาพี่โอ แล้วพี่โอจะให้หนูกับลูกทำยังไงอะพี่โอจะให้หนูกับลูกเนี่ยไปตกระกำลำบากข้างนอกกันแค่2 คนเหรอ พี่โออยากให้เด็กคนนี้เขาไม่มีพ่ออย่างนั้นเหรอ
เออ ก็ได้ งั้นเธอก็ไปลองคุยกับเมียฉันดูกันแล้วกัน ถ้าเมียฉันยอม ฉันก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ดี เราจะได้อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ หนุ่มเจ้าเสน่ห์กับสาวไร้ที่ไปสองคน แหม
แล้ว เมียพี่เขาจะยอมเหรอ
ลินยอมค่ะ
หมายความว่าไงอะ
พี่โอคะ พี่โอทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ เขาเป็นลูกผู้หญิงยังไงพี่โอก็ต้องรับผิดชอบ ลินเข้าใจหัวอกลูกผู้หญิงดีค่ะ
เข้าใจว่าไงอะ
ก็เข้าใจว่าเขาต้องเสียใจไงคะ คุณบิ่มคะ คุณมาเป็นภรรยาของพี่โออีกคนเราก็อยู่ด้วยกันที่นี่นะคะ ลินโอเคค่ะ
ลินโอเคจริงเหรอ
จริงค่ะ
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะจ๊ะ พี่มีความสุขจริงๆเลยอะ ลินเมียเบอร์หนึ่งบิ๋มเมียเบอร์สองผู้หญิงไร้ที่ไปสองคนกับผู้ชายเจ้าเสน่ห์แบบพี่โอ้โห ชื่อเหมือนพล็อตเกาหลีเลยจ้ะ <laughs> แหม พี่นี่ทำบุญด้วยอะไรก็ไม่รู้เนาะทำไมถึงโชคดีแบบนี้นี่ถ้าต่อไปเนี่ยจะมีเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเข้ามาอีกเนี่ยก็ต้องฝากเธอสองคนดูแลด้วยนะจ๊ะถือว่าเป็นบุญของคนต่อๆไปก็แล้วกันนะ <laughs> เออเออเออกินข้าวกันดีกว่านี่รินเมียเบอร์หนึ่งจ๊ะ ยังไงพี่ฝากรินเนี่ยดูแลบิ่มเขาหน่อยนะบิ่มเขาเพิ่งมาเป็นเมียคนใหม่ในบ้านหลังนี้อาจจะยังไม่ค่อยรู้อะไร และที่สำคัญเนี่ยบิ่มเขาท้องลูกของพี่อยู่ยังไงฝากรินดูแลหน่อยนะ <laughs> เออเออนี่ รินตักอาหารที่มีประโยชน์ให้บิ่มหน่อยสิจ๊ะจะได้บำรุงลูกของพี่
ได้ค่ะ นี่ค่ะ กินเยอะๆนะคะ ลูกของพี่สองคนจะได้แข็งแรง
ขอบคุณจริงๆนะลิน ที่ดูแลฉันดีขนาดเนี้ย ตอนแรกที่ฉันเจอหน้าเธอ ฉันคิดว่าฉันคงจะเกลียดเธอมากๆ แต่พอเธอทำดีกับฉันขนาดเนี้ย ฉันทำใจเกลียดเธอไม่ลงจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอก มันไม่ใช่ความผิดของเธอ ของแบบเนี้ยมันตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกนะ ถ้าผู้ชายมันไม่มักง่ายอ่ะ มันคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้หรอก
แหม ลิน ลินก็ชมพี่เกินไป เรื่องความง่ายๆสบายๆเนี่ยพี่รู้ตัวดีจ้ะ <laughs> พี่เนี่ยมันหนุ่มเจ้าเสน่ห์เนาะ <laughs> ยังไงเห็นเธอสองคนเข้ากันได้แบบนี้เนี่ยพี่ก็สบายใจยังไงวันนี้เนี่ยพี่ฝากเธอดูแลบ้านหน่อยนะเดี๋ยวพี่ว่าจะออกไปหาชวินมันหน่อยนะ พี่จะเอาเงินที่พ่อเนี่ยไปเลี้ยงกาแฟชวินมันหน่อยไอ้ชวินมันเป็นเพื่อนที่ไม่ค่อยมีใครคบน่ะมันเพราะมันหน้าตาไม่ดีแล้วก็ไม่มีเสน่ห์เหมือนพี่ <laughs> พี่ว่าจะไปเล่าเรื่องที่พี่มีเมียสองคนเนี่ยไปโม้ให้มันฟังซะหน่อย <laughs> ยังไงฝากเธอสองคนดูแลบ้านด้วยนะ พี่ไปนะจ๊ะ ฝากด้วยนะจ๊ะที่รัก
โอ้โห เพื่อนโอฬาร กินกาแฟ2แก้วเลยหรือ
อ้าว ผู้ชายทรงเสน่ห์อย่างฉันเนี่ย เมียยังมีสองคนแล้วทำไมฉันจะกินกาแฟสองแก้วไม่ได้ล่ะชวิน
นี่มันคือเรื่องจริงเหรอ ที่เพื่อนของเราเนี่ยมีเมีย2 คนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
แหมไอ้ชวิน เรื่องนี้เนี่ยมันแน่ยิ่งกว่าแช่แป้งอีกนะเรื่องจริงสิชวิน ใครก็จะมาโกหกกันนี่ฉันอยากจะมาโม้ให้แกเนี่ยได้มาภูมิใจแทนฉันหน่อยว่าฉันเนี่ยมันเป็นคนมีเสน่ห์ขนาดไหน แกคิดดูสิผู้ชายอย่างฉันเนี่ยมีเมียสองคนอยู่ในบ้านเดียวกัน มันภูมิใจว่ะ
แล้วอยู่ในบ้านเดียวกันก็ต้องกินด้วยกัน นอนด้วยกัน แล้วจะนอนกันยังไงล่ะเนี่ย
แม่ พูดกับแกนี่มันเหนื่อยจริงๆเลย แกไม่เข้าใจเลยนะคนเขามีเมียสองคนเนี่ยเขาก็ต้องจัดวันสิวันคู่นอนกับเมียเบอร์หนึ่ง วันคี่ก็นอนกับเมียเบอร์สองแค่นี้เองไม่จะยากไหนเลยชวิน
ยุบหนอพองหนอ แล้วถ้าเกิดว่าเมียคนใดคนหนึ่งไม่ยอมล่ะ
โอ้ยแกนี่มันเข้าใจโลกยากจริงเลยนะ ถ้าเมียสองคนไม่ยอมที่จะนอนแยกวันกัน แล้วก็นอนพร้อมกันสามคนเลยเดี๋ยวชวิน <laughs> แกลองคิดดูดิถ้านอนอยู่บนเตียงสามคนพร้อมกันแล้วมีกิจกรรมคึกคักคึกคักคึกคักแล้วขาเตียงหักขึ้นมาโอ้โห รู้ถึงไหนภูมิใจไปถึงนั่นเลยว่ะชวิน
โอ้ยสาธุสาธุสาธุโอลานทำแบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการผิดศีลนะ
<laughs> ว้า ผิดศีลอะไรวะชวิน
ก็ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิไง
สาธุ
สา ธุ
ไว้ ผิดสงผิดศีลอะไรกันล่ะสมัยนี้ใครเขาคิดเรื่องแบบนี้กันชวิน
ระวัง กรรมมันจะตามทันนะ
ฮะ ฉันไม่สนเว้ยเรื่องเวรกรรมมันมีจริงซะที่ไหน
มีคนโทรมาใครโทรมาเหรอโอ
อุ้ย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  น้องบิ๋มเมียคนที่สองโทรมาเว้ยชวิน <laughs> นี่เดี๋ยวฉันจะรับสายแล้วเปิด speakerphone ให้แกฟังเลยนะเว้ยว่าคนมีเมียสองคนเนี่ยเขาคุยกับเมียเขายังไง <laughs> ฟังให้ดีนะ ฮัลโหลน้องบิ๋มที่รักคิดถึงพี่เหรอจ๊ะ
ฮัลโหลค่ะพี่โอ คือบิ่มมีเรื่องอยากจะบอกอะค่ะ
อุ้ยแหม พี่ออกมาไม่กี่ชั่วโมงเองจะโทรมาบอกรักพี่แล้วเหรอจ๊ะ
<laughs> เปล่าค่ะ ไม่ได้อยากจะบอกรักค่ะ แต่อยากจะบอกเลิกค่ะ
เออ <laughs> บิมบิมจ๊ะ หมายความว่ายังไงจ๊ะ
คือบิ่มคิดทบทวนมาอย่างดีแล้วอะค่ะ บิ่มคงทนอยู่กับผู้ชายที่เห็นแก่ตัวไม่ได้ ชอบเอาเปรียบผู้หญิง เฮงซวย ชิงหมาเด เอาจริงๆนะคะ ผมบนหัวพี่อ่ะก็ไม่สมควรมีด้วยซ้ำบางทีอ่ะพี่โดนด่าพี่ยังโง่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอะค่ะ บิ่มคงทนอยู่กับพี่ต่อไปไม่ได้อะค่ะ แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบิ๋ม แต่พี่เป็นคนทรงเสน่ห์มากเลยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญแล้วลูกของเรานะจ๊ะบิ๋ม
เรื่องลูกของเรานั่นเหรอคะ บิ่มไม่ได้ท้องค่ะ บิ่มแค่อยากจะชนะพี่โอ และตอนนี้ บิ่มก็ชนะแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ บาย
บิ๋ม บิ๋มจะทำกับผู้ชายทรงเสน่ห์แบบพี่แบบนี้ไม่ได้นะบิ๋ม แกเสียใจแทนฉันใช่ไหมไอชวิน
เวรกรรมมาเพื่อน
เออ ไม่มีก็ได้เว้ย เมียคนที่สองเนี่ยโธ่ ยังไงฉันก็ยังมีริน เมียคนที่หนึ่งที่ยังเป็นลูกไก่ในกำมือฉันอยู่
ใครเป็นลูกไก่ในกำมือของพี่คะ
ริน พูดแบบนี้หมายความว่าไง
ฉันจะเลิกกับพี่
รินกล้าพูดแบบนี้ กับพี่ต่อหน้าเพื่อนพี่อย่างนี้เหรอนี่ อยากจะให้พี่เลิกกับรินจริงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันจะเลิกกับพี่ ฉันกับบิ่มเราคุยกันแล้ว ว่าเราจะไม่ทนกับผู้ชายเฮงซวยแบบพี่ คนมักง่ายแบบพี่ ไม่เคยทำอะไรเลย ไม่เคยทำอะไรสักอย่าง อยู่บ้านกวาดบ้านถูบ้านล้างจานล้างรถ ไม่เคยทำอะไรเลย ฉันคนเดียวที่ทำทั้งนั้นเลย แล้วก็จำไว้นะ ว่าถ้าพี่ไม่มีฉัน พี่อยู่ไม่ได้หรอก
ทำไมฉันจะอยู่ไม่ได้โธ่เธอลืมไปแล้วเหรอฉันน่ะมันผู้ชายเจ้าเสน่ห์แล้วที่สำคัญพ่อฉันรวยฉันจะหาผู้หญิงดีๆแบบเธออีกเมื่อไหร่ก็ได้ฉันจะขอเงินพ่อฉันไปหาผู้หญิงคนใหม่ก็ได้เว้ย
ใครจะให้แก
พ่อ มาได้ไงครับเนี่ยแล้ว ที่พ่อพูดเมื่อกี้หมายความว่าไง
แกนี่มันนิสัยเห็นแก่ตัว แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองตั้งแต่เด็ก แก้นิสัยนี้ไม่หายเลยนะ
พ่อว่าผมเหรอ
และแกจงจำไว้นะ ต่อจากนี้ไปนอกจากแกไม่มีรินแล้ว แกก็ยังจะไม่มีฉันด้วย สมบัติทุกอย่างที่ฉันมีบ้านรถที่ดินอะไรต่างๆ ฉันก็จะไม่ยกให้แก ฉันจะให้แกออกไปสู้กับโลกภายนอกตามลำพัง ให้รู้ว่าถ้าแกไม่มีพ่อรวยๆอย่างฉันเนี่ย แกจะดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไง
พ่อทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะถ้าพ่อทำแบบนี้แล้วผมจะอยู่รอดได้ยังไงล่ะพ่อ
หัดโตด้วยตัวเองซะบ้าง เข้าใจไหม
พ่อ
หัดโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้ว
พ่อครับ พ่อ พ่อ พ่อ
เนี่ยเหรอ ผู้ชายเจ้าเสน่ห์
ลิน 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 ไอชวิน
ไปบวชกับฉันไหม สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เฮ้ย